สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับราศีธนูซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบสี่มกราคมนะครับ ซึ่งงานจากการเปิดไพ่สามสำรับเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้พิจารณาระบบพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานะครับก็ หมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานในคำพยากรณ์ที่ดีๆเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับชาวราศีธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับให้นำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับดวงในครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับของชาวราศีธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าการงานนะครับธุรกิจของท่านกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับว่าไพ่สำรับแรกจะบ่งบอกถึง สภาวะทางการงานธุรกิจของชาวราศีธนูนะครับว่าจะได้รับพลังถ่ายทอดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านในวันที่หนึ่งถึง สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับของชาวราศีธนูนะครับ ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับ Wheel of Fortune นะครับเป็นไพ่ใหญ่ด้วยนะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ของดวงโชคชะตาวาสนานะครับกำลังพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็นช่วงดีๆของการเติบโตในการงานธุรกิจนะครับแม้จะมีความสำเร็จอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลได้รับด้วยความอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับโอกาสของคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสได้รับโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปสู่เส้นทางของการมีอาชีพมีรายได้มีรายรับเข้ามานะครับก็เป็นเส้นทางของ โชคชะตาวาสนานะครับกำหนดให้ได้รับสิ่งดีๆไปในสิ่งที่รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับ The Hermit นะครับภูมิปัญญาความรู้ของท่านนะครับจะนำทางสู่เส้นทางของความสว่างสดใส ให้ท่านนั้นได้พบกับความสำเร็จนะครับแนวทางของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่รอบรู้นะครับที่มีประสบการณ์ต่างๆก็มาเป็นชี้แนะในการนำทางสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองสดใส นะครับให้เกิดความสำเร็จและก็นำมาซึ่งในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์เป็นที่พึงพอใจนะครับ The Hermit และก็ Wheel of Fortune นะครับสองไพ่ใบแรกนะครับที่ขึ้นมาเป็นไพ่ใหญ่ตั้งนั้นนะครับแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับในสถานการณ์ต่างๆสี่ถ้วยนะครับในสภาวะทางสังคมในปัจจุบันนี้อาจจะมีอะไรนะครับที่รอบ <coughs> ข้างของเรานั้นมีอะไรมากมายนะครับที่สุ่มเสี่ยงให้เรานั้น เอ่อเรียกว่า อยู่ในสภาวะของความเสี่ยงนะครับในครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์นี้ในสถานการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้น ชาวราศีธนูนะครับต้องใช้ความเรียกว่ามีความเป็นสันโดษพึงพอใจในสภาวะของความเป็นจริงของเรานะครับอย่าไปคว้าหวังอะไรที่มันดูเลื่อนลอยที่ดู ไร้ นามธรรมนะครับเพราะฉะนั้นให้คว้าในสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้แม้จะบางสถานการณ์นะครับในเรื่องของการงานธุรกิจของชาวราศีธนูแม้จะคว้าได้นะครับแต่ว่าอาจจะในเรื่องของการส่งผลประโยชน์ไม่มากมายเท่าที่คาดที่หวังอะไรก็ตามนะครับซึ่งสภาวะทางสังคมเปิดโอกาสนั้นก็ควรที่จะจับต้องเอาไว้ก่อนนะครับไม่ควรที่จะมองข้ามในสถานการณ์เล็กๆที่มีผลประโยชน์น้อยก็ตามนะครับเพราะว่าท่านท้าคว้าโอกาสนั้นที่สังคมเปิดโอกาสให้แม้จะเป็นเส้นทางของการเริ่มต้นที่ไม่ได้มีมากมายในการที่จะได้รับผลประโยชน์ก็ตามนะครับแต่ท่านมีความพึงพอใจมีความสันโดษนะครับในการที่จะรับกับสถานการณ์เหล่านั้นแล้วก็ค่อยดูค่อยๆพัฒนาค่อยๆสร้างศักยภาพนะครับนำหลักธรรมะมาบริหารจัดการในการดำเนินการทางการงานธุรกิจของท่านค่อยๆเติบโตอย่างต่อเนื่องยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ไปสู่ความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์มากมายกับผลตอบรับในการที่จะสมหวังสมปรารถนาอย่างที่คาดหวังเอาไว้นะครับ แล้วก็ Justice นะครับ การได้รับพลังสนับสนุนคู่ควรอย่างเหมาะสมนะครับที่เข้ามาเติมเต็มรักษาสมดุลสภาพคล่องให้กับชาวราศีธนูในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะบุคคลใน ครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรนะครับที่เข้ามาเป็นพลังสนับสนุนในท่านที่เหมาะสมอย่างคู่ควรแม้ท่านจะดำเนินการใดๆช่วงนี้นะครับในเรื่องของการลงนามทำสัญญาอะไรก็ตามนะครับก็จะเกิดความยุติธรรมถูกต้องในทิศทางที่ดีที่จะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับที่จะประสบของความสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะสถานการณ์ที่จะผลประโยชน์น้อยก็ตามนะครับก็ควรจับต้องเอาไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นเส้นทางเก่าๆนะครับที่มีโอกาสของการมาสร้างโอกาสของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองใหม่นะครับอาจจะเป็นโครงการเก่าๆก็ได้นะครับที่อาจจะทำให้ชาวราศีธนูนะครับมีการลงนามทำสัญญานำมารีเทิร์นมาร่วมหุ้นลงทุนอะไรกันใหม่ก็เป็นเส้นทางของการที่จะได้รับผลตอบแทนผลรายรับที่เคยสร้างผลกำไรมาแล้วมากมายก็จะกลับมานะกลับมาสร้างโอกาสของการ ให้มั่งมีสีสุขได้รับผลประโยชน์ใหม่นะครับแล้วก็เด็กถือถ้วยนะครับ อะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ปาฏิหาริย์เข้ามาเกื้อกูลนะครับวัน ช่วงเวลาดังกล่าวนี้กับชาวราศีธนูนะครับบางสถานการณ์นั้นซึ่งเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อคาดไม่ถึงก็ได้เข้ามาเติมเต็มนะครับที่สังสิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้อะไรที่เป็นอริศัตรูนั้นนะครับก็จะกลับมาเป็นสิ่งที่สร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบาน นะครับบางทีเราก็คาดไม่ถึงว่าศัตรูอยู่ๆก็กลายมาเป็นมิตรที่มีความรู้สึกอบอุ่นเข้ามาทำให้เราไปสู่เส้นทางของการเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับหรือการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเพื่อกำจัดอะไรที่เรายังไม่กระจ่างแจ้งนะครับก็เป็นการกำจัดอริศัตรูบางอย่างลงไปนะครับเพราะบางสถานการณ์นั้นบางทีเราอาจจะไม่รู้แจ่มชัดหรือยังไม่รู้รายละเอียดเท่าที่ควรการศึกษารายละเอียดมากยิ่งขึ้นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆหาประสบการณ์ก็มาเสริมเพิ่มเติมหรือคำชี้แนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะทำให้เรานั้นไปพบเส้นทางที่ดีๆสู่ความมั่นคงในการบริหารอย่างมีคุณภาพนะครับราชาถือเหรียญนะครับถ้าใครมีรอในเรื่องหุ้นส่วนหุ้นส่วนจะเข้ามาเติมเต็มอย่างมั่นคงนะครับหรือบางทีก็ความมั่นคงจาก คู่รักคู่ครองก็ได้ที่มาเป็นเพื่อเกื้อกูลสนับสนุนนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่จากต่างคู่รักคู่ครองมาเป็นหุ้นส่วนหรือมาให้ช่วยปรึกษาในคำชี้แนะในการบริหารจัดการการงานธุรกิจหรือให้การตัดสินใจในทิศทางที่บางสถานการณ์นั้นอาจจะต้องพึ่งพาในเรื่องของความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับโอกาสดีๆในการที่จะบริหารด้วยกลยุทธ์ที่แยบยลที่รัดกุมที่รอบคอบที่มีคุณภาพประสิทธิภาพก็ไปสู่เส้นทางของความมั่นคงกับความสำเร็จที่จะดึงดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องสามไม้เท้านะครับการรุกคืบหน้าขยายอาณาเขตอย่างต่อเนื่องไปในดินแดนไกลโพ้นนะครับไปในเรื่องของมรณะนะครับในดินแดนไกลก็การงานธุรกิจของท่านนะครับที่ขยับขยายความเติบโตกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับก็ดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะในธุรกิจทางสื่อสารทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะครับที่จะเป็น พลังขยับเขยื้อนเดินหน้าเติบโตอย่างรุ่งเรืองให้กับชาวราศีธนูอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในเรือนที่เก้า เด็กถือดาบนะครับความเชื่อมั่นของท่านนะครับที่จะมี เข้ามาทำให้ท่านนั้นเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านที่มีความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ท่านจะมีบ้างในเรื่องของบางทีในเรื่องของความดื้อรั้นบ้างอะไรบ้างนะครับหรือในเรื่องของสภาวะที่ไม่ค่อยพึงพอใจอะไรกับ บางสถานการณ์ก็ตามนะครับแต่ท่านก็สามารถตัดสินใจพิจารณาใกล้ใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วนนะครับแม้จะทำให้บางอารมณ์เวียงวีนบ้างก็ตามนะครับแต่ด้วยความเป็น The Hermit นะครับท่านจะมีความสุขุมรอบคอบในการคิดพิจารณาไตร่ตรองเพื่อให้สถานการณ์ต่างๆนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงเดินหน้าไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพที่จะส่งผลตอบแทนเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับพอภายใต้สำรับสี่ดาบนะครับท่านจะไม่ใช้สภาวะของความ กุลีกุจรกระโตกกระตากอะไรต่างๆนะครับท่านจะใช้ความนิ่งในการพินิจพิเคราะห์ในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่ จะพิจารณาเพื่อมีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีไม่ว่าอะไรจะเข้ามาโจมตีหวังที่จะทำลายให้เกิดผลกระทบกระเทือนในเรื่องการงานธุรกิจของท่านก็ตามนะครับท่านจะใช้ความนิ่งในการไตร่ตรองพินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลด้วยกลยุทธ์ที่แยบยลนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีไม่มีอะไรจะส่งผลมาให้ท่านได้ระคาย ในเรื่องของการงานธุรกิจนะครับโดยฟูด้วยความสดใสนะครับทำงานด้วยความแจ่มใสเบิกบานสำราญ ที่ดีก็ทำให้ท่านมีความคิดโลดแล่นในการที่จะคิดพินิจพิเคราะห์ในสถานการณ์ต่างๆให้ปลอดภัยนะครับก็เลยหน้าแม้จะบางสภาวะอยู่ในสภาวะของการสุ่มเสี่ยงก็ตามนะครับแต่ท่านก็มีพลังแห่งความสดใสในการคิดไตร่ตรองข้อปลอดภัยสู่เส้นทางของการเดินเติบโตนะครับสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งสตรงนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเจาะลึกเรียนรู้เข้าใจในการงานธุรกิจของท่านด้วยอย่างตรงแท้ในเชิงลึกนะครับก็เรียกว่างานรู้เราเรารู้งานรู้ในทุกสถานการณ์นะครับก็สร้างความแข็งแกร่งแข็งแรงอย่างมั่นคงให้กับชาวราศีธนูแม้จะอยู่ในเรือนของวินาศก็ตามนะครับแต่ก็จะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงไม่มีอะไรจะมาส่งผลให้กระทบกระเทือนให้เกิดความเสียหายแต่อย่างใดนะครับมีแต่ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับ ความสดใสของท่านจะเป็นพลังในการที่จะสร้างโอกาสของความสำเร็จความเติบโตอย่างต่อเนื่องดึงดูดมาจึงโชคลาภผลในการความสำเร็จได้ผลตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับในไพ่สรุปก็ยังบอกถึง ไพ่ พระสังฆราชพระสังฆราชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้การคุ้มครองสนับสนุนเกื้อกูลนะครับให้โชควาสนาของท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกับความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับในธุรกิจของท่านนะครับไพ่ที่เปิดออกมาทั้งหมดทั้งไพ่ที่สำรับและเปิดออกมานะครับมีทั้งไพ่ใหญ่ที่ดีๆนะครับบ่งบอกถึงความเติบโตแล้วก็แม้แต่ไพ่เล็กๆขึ้นมาก็ไม่ได้บ่งบอกถึงในด้านเสียหายเพียงแต่ระมัดระวังเท่านั้นนะครับที่ท่านต้องใช้ความสุขุมใช้เรียกว่าในความเป็นสันโดษพึงพอใจในสถานการณ์แม้จากการได้รับผลประโยชน์ตอบแทนเริ่มต้นไม่มากมายอะไรก็ตามนะครับก็ควรจะพึงพอใจในสถานการณ์นั้นไม่ควรที่จะไป เรียกว่าไปละโมบโลภกับสิ่งที่ไกลมาสร้างวิมานได้ผลประโยชน์มากมายอะไรก็ตามซึ่งเป็นหลักลอยเป็นเพียงนามธรรมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องคว้ากับสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่อยู่ใกล้ตัวที่จับต้องได้นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเกิดความเหมาะสมคู่ควรยุติธรรมกับการได้รับโอกาสดีๆที่จะค่อยๆพัฒนาเติบโตไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาให้กับ ชาวราศีธนูนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าชาวราศีธนูวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับการเงินควรจะรู้อะไรบ้างนะครับในเส้นทางทางการเงินของชาวราศีธนูนะครับ การเงิน ไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับจากความสำเร็จในหน้าที่การงานของท่านนะครับงานนั้นเป็นตัวเด่นนะครับในการที่จะดึงดูดเงินของท่านให้เข้ามาเติมเต็มอย่างมั่นคงงานจากโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญนะครับที่ได้รับผลตอบแทนเข้ามาหรือในตำแหน่งประจำของท่านนะครับที่มีโอกาสได้รับการพิจารณาเลื่อนระดับความเติบโตทางเงินเดือนที่เข้ามาเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็น รายได้รายรับที่เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับและก็ เด็ก ไฮโรเฟนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับให้ท่านได้รับผลประโยชน์ต่างรายรับเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรสมกับความรู้ภูมิปัญญาของท่านในการที่สร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ และก็สองก่อไปกระปุกเหรียญนะครับการได้รับ การเงินที่ก็มาอุปถัมภ์ค้ำชูบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเติมเต็มทางการเงินเข้ามาสำหรับบางคนในช่วงนี้นะครับที่บางทีนั้นก็อาจจะได้รับจากโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายมาให้ได้รับผิดชอบนะครับแล้วก็ส่งผลในเรื่องของผลกำไรผลประโยชน์อะไรก็มามากมายหรือบางคนถูกหยิบยื่นเงินโดยตรงมานะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยื่นโอกาสดีๆมาเติมเต็มทางการเงินนะครับได้รับการช่วยเหลือนะครับ ไอเดียของท่านจะสร้างโอกาสทางการเงินเข้ามามากมายนะครับสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นเจ็ดถ้วยนะครับที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาสมหวังสมปรารถนานะครับและก็ไพ่ใบที่ห้าขึ้นมานะครับ Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรกับความสำเร็จก็อย่างที่ ในเรื่องของการงาน Justice ก็ขึ้นมานะครับการงาน ธุรกิจที่เกิดขึ้นกับความสำเร็จอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรก็จะส่งผล รายรับรายได้อย่าง สมน้ำสมเนื้อกับความรู้ความสามารถของท่านเข้ามาเติมเต็มหรือการเงินที่มาจากการไปจัดการในเรื่องของการไกล่เกลี่ยในการจัดการความถูกต้องความยุติธรรมของผู้อื่นนะครับหรือทางการเงินที่มาจากเกี่ยวข้องทางกฎหมายสำหรับใครที่ ดูแลหรืออาชีพในที่เกี่ยวกับทางกฎหมายทนายความอะไรก็ตามแต่ในลักษณะที่หรือผลรายรับรายได้ที่ถูกหยิบยื่นมาให้จากในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะครับก็เข้ามาเติมเต็มได้ด้วยเส้นทางใหม่ๆทางการเงินนะครับหนึ่งไม้เท้านะครับไปใต้สำรับในการที่จะสร้างโอกาสการเงินใครที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสได้เริ่มต้นมีงานทำมีอาชีพในการที่จะมีรายได้รายรับเข้ามานะครับที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับแม้จะท่านมีในรายได้ตำแหน่งประจำต่างๆหรือธุรกิจที่มั่นคงอยู่แล้วอาจจะมีการต่อยอดนะครับในการขยับขยายเส้นทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มก็ให้เส้นทางทางการเงินเข้ามาเติมเต็มทั้งเส้นทางเก่าและก็เส้นทางใหม่นะครับโอกาสของการได้รับเงินเก่าๆนะครับที่เข้ามาก็อย่างที่กล่าวนะครับทั้งรายได้เก่ารายได้ใหม่ก็อย่างที่มี การนำ โครงการเก่าๆนะครับที่เคยสร้างความสำเร็จแล้วนำมา return กันใหม่มาสร้างโอกาสกันใหม่นะครับเพราะว่าในเรื่องของการงานก็มีนะครับในเรื่องหกถ้วยนะครับที่ อะไรที่เคยสร้างผลงานเก่าๆนั้นนะครับ ที่เคยได้รับความสำเร็จได้รับผลประโยชน์แล้วมากมายก็อาจจะนำกลับมามาสร้างมา return กันใหม่ที่จะสร้างผลประโยชน์ก็มากอบโกยมากมายก็เป็นโอกาสดีๆนะครับหรือเงินที่ถูกหยิบยืมไปก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้มีโอกาสได้รับกลับคืนเข้ามานะครับในเส้นทางการเงินและก็ยกระดับความเติบโตทางการเงินในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับเด็กถือไม้เท้านะครับใครที่เคยอยู่สภาวะทางการเงินของความแห้งแล้งนะครับก็ท่านจะเติบโตยิ่งขึ้นทางการเงินมีอาชีพนะครับใครว่างงานที่ไม่มีรายได้ก็มีรายได้เข้ามามีอาชีพทำแล้วก็เส้นทางทางการเงินงอกงามต่อไปสู่ความ รุ่งเรืองนะครับเพราะไพ่ที่ยังรองรับอยู่ใต้สำรับเดอะสตาร์นะครับการเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับใครที่ไม่เคยมีรายได้ก็มีงานทำมีอาชีพนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับผลงานต่างเก่าๆที่เคยสร้างผลประโยชน์มากมายก็เข้ามาเติมเต็มนำมาสร้างโอกาสของการได้รับผลประโยชน์กันใหม่ แล้วก็ที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับเป็นเส้นทาง ได้รับอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นเส้นทางใหม่ๆทางการเงินก็มาเติมเต็ม ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับไม่มีอะไรต้องระมัดระวังสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะครับ ของชาวราศีธนูนะครับเพียงแต่ในเรื่องของการงานที่ต้องระมัดระวังบ้างพอสมควรเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของการที่ ทำให้ท่านสุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็มีไพ่ในเรื่องของการเงินขึ้นมาเตือนกับสี่ถ้วยการงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินที่เจ็ดถ้วยขึ้นมาที่ต้องระมัดระวังด้วยเป็นพิเศษเช่นกันนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ควรปล่อยปละละเลยหรือปล่อยวางในการที่จะใส่ใจนะครับกับสิ่งเย้ายวนสิ่งเชิญชวนอะไรต่างๆนะครับที่ท่านต้องระมัดระวังอย่างรอบคอบเพราะอาจจะทำให้ท่านตกหลุม ในการที่จะไป เลือกสถานการณ์ที่เข้าไปสุ่มเสี่ยงทำให้เสียเงินได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายที่บางทีนั้นใช้จ่ายไปแล้วไม่เกิดผลประโยชน์เท่าที่ควรกับเห็นสิ่งรีวิวเชิญชวนให้น่าอยากมีอยากซื้ออยากจับจ่ายนะครับแต่พอจ่ายมาแล้วกลับไม่มีผลประโยชน์นะครับบางทีก็สั่งทางโลกสื่อสารออนไลน์บ้างนะครับพอกลับมาถึงมาส่งถึงก็ไม่คุ้มกับค่าเงินทำให้เสียเงินไปโดยสูญเปล่าโดยไม่เกิดผลประโยชน์เท่าที่ควรหรือในสการทางโลกโซเชียลนี้นะครับที่มีเชิญชวนอะไรมากมายในปัจจุบันนี้นะครับให้เราสุ่มเสี่ยงเข้าไปในเรื่องของบางทีก็เกี่ยวกับอบายมุขต่างการพนันอะไรบ้างที่อาจจะมีเข้ามาหรือการที่จะไป รู้ว่าเข้าไปสัมผัสกับสถานการณ์เหล่านั้นแล้วก็จะมีผลประโยชน์ตอบแทนมากมายอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีท่านอาจจะเจอกับ กับเหยื่อที่เข้ามาหลอกมาล่อได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับทีนี้มาดูในเรื่องสถานการณ์ของความรักบ้างนะครับชาวราศีธนู ความรักความสัมพันธ์ของท่านในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ The Devil นะครับพลังแห่งความคลั่งไคล้ด้วยเสน่หานะครับ แล้วก็ สิบ เหรียญนะครับความสุขความอบอุ่นในทิศทางที่สำราญเบิกบานใจอย่างมีคุณค่านะครับไม่ว่าคนที่โสดอยู่ก็ตามหรือที่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็มีความมั่นคงในความสุขนะครับแล้วก็เก้าถ้วย ทั้งสิบเหรียญทั้งเก้าถ้วยก็อยู่แบบโสดๆก็มีคุณค่ามีความสุขนะครับเก้าถ้วยมีความสุขสำราญเบิกบานใจแม้ไม่มีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็อยู่แบบโสดๆนะครับแล้วก็เจ็ดไม้เท้าการปกป้อง สร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันด้วยการทุ่มเท นะครับป้องกันให้ความสุขอยู่อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็สองไม้เท้าการเดินหน้าสู่ความเติบโตไปในอนาคตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจด้วยการทุ่มเท ไปไทยสำรักนะครับเก้าเหรียญนะครับแล้วก็เดอะฟูนะครับแล้วก็ราชินีถือถ้วยนะครับความพึงพอใจกับสถานการณ์ต่างๆเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับก็ถ้าใครที่มีคู่รักคู่ครอบครัวนะครับหรือคนที่คบกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีพลังแห่งความทุ่มเทในการที่จะปกป้องความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับมีพลังแห่งความสุขสดใสที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงนะครับนำมาซึ่งความสุขความผูกพันที่พึงพอใจมีการทุ่มเสน่หาคลั่งไคล้เข้าหากันสำหรับบางคู่นะครับที่มีความฉ่ำหวานในความรักความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความสุขนะครับอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเก้าเหรียญสิบเหรียญนะครับที่เข้ามาเดอะฟูด้วยความพลังแห่งสดใสนะครับราชินีถือถ้วยก็ความพึงพอใจกับการเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีที่ดูแลเอาใจใส่กันอย่างมีคุณค่าสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันนะครับด้วย ทุ่มเทอย่างปกป้องเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าอย่างมั่นคงก็ไม่มีอะไรเข้ามากระทบกระทั่งในความรักความสัมพันธ์ให้เป็นปัญหานะครับก็พร้อมที่จะดูแลด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันที่จะ ดูแลควบคู่คู่ครองเคียงข้างกันไปด้วยพลังแห่งความสุขพลังแห่งความเสน่หาก็ความรักมั่นคงในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็มี โดยส่วนมากก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของการรักกับตัวเองเป็นส่วนมากไม่ว่าจะเป็นเก้าเหรียญเก้าถ้วยนะครับและก็เดอะฟูลนะครับก็อยากจะอยู่แบบโสดๆอย่างต่อเนื่องไม่อยากมีข้อผูกมัดใดๆเข้ามาให้เป็นห่วงนะครับก็เลย รักอย่างความเป็นโสดอย่างมีคุณค่าอยู่กับความสุขอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่มั่นคงนะครับแม้จะไม่มีสถานการณ์ของความรักความผูกพันเข้ามาก็รักกับตัวเองนะครับก็มีความรักกับตัวเองอย่างมั่นคงมีความสุขนั่นเองนะครับพึงพอใจกับสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับ ส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับแต่อาจจะในช่วงนี้มีในเรื่องของความรักที่จะเกิดขึ้นของคนโสดนั้นก็มีโอกาส ไม่มากมายสักเท่าไหร่นะครับน่าจะอยู่ในสถานการณ์ของการบางคนก็อาจจะพบบ้างเข้ามานะครับพึงพอใจในการได้พบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ที่อาจจะมีเข้ามาได้พอประปรายเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนมากก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความยังเป็นความเป็นโสดอยู่นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ในภาพรวมๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศี ธนูในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับก็ขอให้ชาวราศี ธนูทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ